ประณีตวิทย์ ประสิทธิ์ศาสตร์ความรู้ แหล่งเชิดชู คุณธรรม ล้ำสมัย ฝึกผู้เรียนสร้างนวัตกร มีวินัย คือหัวใจการพัฒนาสู่ชุมชน พวกเราประณีตวิทยาคม โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด มุ่งมั่นพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นคนดี มีคุณธรรม เพื่อพัฒนาท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเอง โดยหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน จนเกิดเป็นนวัตกรรม Praneet Model ที่ประกอบด้วย P Participation โรงเรียนใช้กระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการองค์กร โดยการกระจายอำนาจตามโครงสร้าง จนเกิดเป็นวัฒนธรรมการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน R Research การพัฒนาโดยการใช้งานวิจัยเป็นฐานในการพัฒนา เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนและสถานศึกษา A Activity โรงเรียนจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางด้านปัญญาภายในและปัญญาภายนอก โดยการใช้พื้นที่ชุมชนเป็นฐาน ร่วมกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผ่านการทำจิตศึกษา ที่ให้สามารถเรียนรู้และอยู่ในสังคมการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม N Network การประสานความร่วมมือของสถานศึกษา กับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ได้แก่ กรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียน ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพ ให้เป็นที่ยอมรับ E Evaluation สรุปผล ประเมินผล เป็นการติดตามผลการดำเนินงาน วิเคราะห์หลังการปฏิบัติงานในลักษณะของการนิเทศหรือประเมิน E Efficiency กระบวนการบริหารจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเป็นการบริหารและจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ยึดประโยชน์สูงสุดอันบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือนโยบายที่กำหนดไว้ T Target สร้างนักเรียนดีให้บ้านเมือง สร้างครูดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารดีให้โรงเรียน และสร้างโรงเรียนดีให้ชุมชน ซึ่งผลจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนประณีตวิทยาคม ทำให้เกิดคุณภาพดังนี้ Good Student นวัตกรรู้คุณค่า นวัตกรรม Praneet Model ที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นนวัตกรของชุมชน ที่มีทักษะอาชีพและสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะสำคัญ ห้า ด้าน ทักษะอาชีพ หรือการเป็นผู้ประกอบการ ทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ทักษะการคิดแก้ปัญหา ทักษะการบริหารจัดการและการเป็นผู้นำ ทักษะดิจิทัลและเทคโนโลยี Good Management พัฒนาด้วยหลักธรรมาภิบาล การบริหารจัดการศึกษายึดหลักธรรมาภิบาล หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า เป็นหลักในการบริหารทำให้มีคุณภาพมากขึ้น Good Network ร่วมสรรสร้างโอกาส จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดภาคีเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน Good Innovation งานวิจัยเป็นฐาน ผลการใช้งานวิจัยเป็นฐานในการพัฒนาองค์กรก่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ นวัตกรรมด้านการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านโครงงานเป็นฐาน ทำให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีทักษะอาชีพกับแหล่งความรู้ที่อยู่ใกล้ตัวผู้เรียน Good Team ผู้สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ผลของการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ก่อให้เกิดทีมงานที่ดี คุณลักษณะของบุคลากร โดยอาศัยการทำงานเป็นทีมที่มีคุณภาพ เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ ผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทำให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ โดยนวัตกรรม Praneet Model ในการพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นนวัตกรของชุมชน เช่น รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ รางวัลคุณภาพระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกผลงานการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รางวัลการแข่งขันผลงาน Active Learning ครูผู้สอน Praneet Model ไม่ใช่เพียงแค่นวัตกรรมทางการศึกษา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะอาชีพ สร้างรายได้ และมีโอกาสในการประกอบอาชีพที่มั่นคง พร้อมทั้งช่วยเสริมสร้างรากฐานเศรษฐกิจของชุมชน ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน